คุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการพิเศษสปอนเซอร์ค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปอัปเดตว่าใครทําอะไรที่ไหนอย่างไ,งไรพบกับพิชันค่ะดรสุธีราศรีเลิศชดหรือว่าดรนุกี้ค่ะนัทธงชัยจันทร์เสตครับเป็นไงบ้างคะเวิร์กฟอร์มโฮมคุณนะัทใช่ครับนานเลยครับเป็นปีดีใจที่ได้มาเ <laughs> จอกั <laughs> นท <laughs> ุกทีได้ข่าวว่าวันนี้จะพาไปอ <laughs> ัปเดตกับบริษัทที่เพิ่มมีขับไปใช่ครับบริษัทอินดีนครับจับมือกับบริษัทในตลาดทรัพย์ครับ็ <laughs> บนอโอเคงั้นวันนี้เราจะมาอัปเดตว่า เป็นอย่างไรกันบ้างน,นะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วค่ะดิฉันนะคะขอต้อนรับคุณอัภรรตนิติพลนะคะประธานกรรมการบริษัทคุณรวิพัฒน์นะคะรวีเผ่าพงค์ค่ะประธานบริหารฝ่ายปฏิบัติการและคุณพัทรนันท์ดีรัศมีที่ปร,รึกษาและฝึกสอนงานบริษัทกินดินปุ๊บจำกัดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณก๊อบได้ข่าวว่าเพิ่งมีข่าวดีไปอยากให้เล่าที่มาที่ไปว่ารายละเอียดในการจับมือครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะทีนี้ล้วก็อยู่ในแผน ของสิ่งที่อินดีอยากจะเติบโตไปทางหน้าอินดีเนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยเป้าหมายของเราเราก็อยากจะเป็นโบกเกอร์แบรนด์เป็นโบกเกอร์สแตนดาร์ดตามบไฟแนชซยลดหนักของเราเนี่ยเป้าหมายที่อยากจะไปสู่ตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วถามว่าการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเข้าไปทําไมเข้าไปอันที่หนึ่งก็คือว่าได้รับความยอมรับกันในระดับประเทศและระดับโลกระหว่างทางที่จะไปเนี่ยเราไปคนเดียวหรือเราไปภายใต้การมีเพื่อนร่วมทางก็เลยมีกระบวนการคือ m A กับ N r F ซึ่ง NRF เนี่ยก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วมันก็จะทําให้ทินดีมเนี่ยถึงเป้าหมายได้เร็วละอัดเร็วแล้วก็มันคงมากยิ่งขึ้นพอหลังจากการเข้าร่วมมือแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็อยู่ในกระบวนการที่เหมือนกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์การิดบัญชีการตัดสินใจไอเอภายในนั่นหมายความว่า เราก็อยู่ในระบบระเบียบแบบนี้เพื่อทําให้เราเตรียมความพร้อมต่อสุนทรัณฑ์มาเจอ NRF เนี่ยสิ่งที่ได้นอกจากเราได้ระบบปริหารจัดการคทำรึกษาคํามัม่นคงเราก็ได้เหมือนกับเพื่อนที่เราน่าจะคุยกันได้ผูกทางแล้วก็ทางที่จะสามารถไปได้วยกันได้เพราะว่าเอ็เนี่ยเป็นบริษัทในตลาดมานานแล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหาสิลค้าประเทระัทต,าตา่างๆอย่างเฟสแรกทเราเริ่มทำเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เป็นบริษัทเครือข่ายแปรแรกในประเทศไทยที่ได้นำสารสกัด CBD จากกัญชงมาจําหน่ายเป็นที่แร,รกความต้องมือครั้งนี้สิ่งหนึ่งที่อินดีมได้นาเอฟได้เนี่ยเราก็ได้ลดหนัก ตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้อันที่2การจะสเกลไปในต่างประเทศและสินค้าที่มีคุณภาพสินที่เอ็นาอฟคาดว่าอย่างจะได้จากเราคือว่าช่องทางการกระจายสินค้าผ่านเครือข่ายที่เป็นคนที่มีคุณภาพนี่ก็ถือว่าเป็นกระบวนการของบริษัทในระดับโลกการเอ็นเอฟก็เป็นกระบวนการที่ทําในหลายๆที่แต่ประเทศไทยเนี่ยบริษัทที่เป็นสัดเครือข่ายผมเชื่อว่าเราก็น่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ได้ทําสิ่งนี้ผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่เป็นทางเดินแบบใหม่ บริษัทเดือข่ายของประเทศเราอีทีมตั้งเป้าไว้ว่าเราไม่อยากจะเป็นบริษัทเดือข่ายที่แตกต่างที่เป็นของคนไทยเราอยากจะนําความภูมิใจของคนไทยและสินค้าไทยผ่านกระบวนการบริหารจัดการแบบคนไทยในแบบที่มีคุณภาพอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งเป้าเราอยากจะไปครับคุณก้องครับตัว CBD เนี่ยเราจะทําผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนบ้างครับผมจริงๆแล้วอ่ะกันชงเนี่ยสารสกัดจากทางโคโตรไทองเจิลเนี่ยครับที่เนี่ยได้ให้สิทธิ์เอ่อ CBD จากเราเนี่ยมันเป็นลอแบบตามกฎหมายนี่คือ CBD ที่เป็นลอแบบสามารถนําไปใช้ กับเครื่องสัมหารได้คีมได้อันนี้มันถูกสร้างออกมาแล้วก็ต้องไปตามเ hoe กูลเลชันของออยที่จะสามารถผลในแต่ละเฟสไปเฟสแรกอันนี้ออกมาได้แล้วเฟสต่อไปก็จะใช้กับเสริมอาหารแต่สิ่งนี้สามารถที่จะส่งออกต่างประเทศได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย นั้นแสนแดงว่าตอนนี้นะคะสินค้าของอินดีมีส่วนผสมของ CBD เรียบร้อยแล้วหรือเปล่าคะตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนาสินค้าครับอีกไม่กีนจุืใจครับเราก็จะเป็นเจ้าแรกๆพร้อมท <พอ S 1> ี่จะมีสินค้าที่มาจากกัญชมที่สามารถ นำมาจำหน่ายแล้วก็ให้กัสบสมาชิกและให้คนภายนอกเราตั้งเป้ากับสินค้ากลุ่มนี้ไว้อย่างไรบ้างคะตัวเลขเราก็ตั้งเป้าว่าปีหน้าเนี่ยาจะมาจากเรเวนิวักถดิบ300ล้านตั้งเป้าของอินดี้ว่าเราสามารถนำสินค้าวัตถุดิบของไทยนำมาผลิตเป็นสินค้าแล้วสามารถให้ความสุขกังคนไทยและคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศและนำสู่ต่างประเทศได้ด้วยอันนี้คิดต่อมาของเราการที่จะไปถึง300ล้านเนี่ยคะ่ะ ือเรามีความหนักใจไหมคะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เป็นความท้าทายแต่ไม่ได้หนักใจจากตัวเลขตรงนี้เพราะว่าจากตัวเลขที่เราเห็นการเติบโตของอินดีในแต่ละเดือนในช่วงที่ผ่านมาสมัยนี้สิ่งที่เป็นจุดยืนของเราเราสิทธที่เราพาคืว่าเราอยากให้ทุกคนมีอาชีพที่2ธุรกิจที่3ามมิบัการที่4ี่เน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกหอนึ่งเพราะว่ามันใช้เงินลงทุนที่ ี่สุดในการที่เราจะมีธุรกิจหรือรายได้ของเราในเมื่อลงทุนต่ำโอกาสที่จะสําเร็จ ROI เนี่ยมันมากกว่าเกินที่ลงทุนเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราสามารถทาได้ซึ่งโควิดมันบอกเราว่าตอนเนี้ยมันจะไม่ต้องทําสิ่งนี้เพราะความมั่นคงทางอาชีพธุรกิจเดิมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเหมือนแต่ก่อนแล้วถ้าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็หวังไว้ว่าอินดีเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในแกสมาชิกที่สามารถจะมีรายได้ พึ่งต้องครับตลอดระยะเวลาสามปีในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยครับเรามองการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับเป็นกราฟของอินดีกกเป็นกราฟที่เติบโตต่อเนื่องในทุกๆเดือนจับมือเนี่ยเพิ่งจับมือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อทุกๆอย่างที่จะเป็นผลดีต่อสมาชิกเป็นมิตหมายที่ดีขององค์การเราหรือเปล่าผมว่ามันก็เป็นโมเดลหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นทางเดินให้อีกหลายๆบริษัทได้มีโอกาสทดลองโดยวิธีนี้สิ่งหนึ่งที่เราเสียไปแล้วเราได้มามันก็ต้องใช้การ เราเสียใจเยอะเหมือนกันหนึ่งเราเสียความเป็นเจ้าของการเสียความคับคุมหลายๆอย่างแต่สิ่งที่ได้ก็คือเราได้อานาคตเราได้ความมั่นคงเราได้ประสบการณ์ของพาร์ทเนอร์เพราะว่า1นึบวกหมันไม่คนเท <1, S 1> ่าก <1, S 1> ับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งมันต้องได้มากกว่าหนึ่งคุณก้องคายยำ้ำชัดๆอีกทีว่าอันนี้คือพาร์ทเนอร์ใช่ไหมครับเราร่วมกันจดบริษัทใหม่ครับตามสัดส่วนที่เกิดขึ้นขออนุญาตถามคุณองค์บ้างนะครับผมแผนการเติบโตเราเตรียมการไว้อย่างไรบ้างครับหลังจากร่วมกับเอ็ครับ แผนการเติบโตก็มีในหลายๆส่วนนะครับอย่างแรกที่เราทํำกันมานานอยู่แล้วเนี่ยก็คือทําระบบการรักษาพัฒนาแล้วก็ส่งต่อซึ่งเรามีที่ปรึกษาแล้วก็ประสบการณ์ของผู้นําของเรารวมถึงตัวของพี่โจพี่ก้องพี่ตรงแนนนี่แล้วก็ตัวผมเนี่ยก็อยู่ในวงการของ ธุรกิจเน็ตเวิร์กมาหลายสิบปีบนระบบของการรักษาพัฒนาส่งต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำมากๆการค้นหาการสปอนเซอร์เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับเราค้นหาเราสปอนเซอร์คนมาได้แต่เรารักษาคนไม่อยู่เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ใจนะครับในเรื่องของระบบ,บการส่งต่อคนแล้วก็ในการสร้างพาสซีฟอินทามให้ได้พอมีการเข้ามาร่วมมือกับบริษัท NRF เนี่ยนะครับเราก็ได้รับการซัพพอร์ตในเรื่องของการทําสื่อออกสื่อต่างๆทั้งเป็นสื่อเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอ็กซ์เทอร์เน็ตเองรวมถึงในเร เราจะสามารถดึงโค้ชนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาต่างๆที่มีประสบการณ์เนี่ยเข้ามาเป็นหนึ่งในส่วนของระบบการรักษาพัฒนาแล้วก็ส่งต่อได้ส่วนในเรื่องของสินค้าเราก็จะมีสินค้าหลากหลายเราก็จะมีตัวคอร์ร์โปดักเนี่ยเสริมลายขึ้นมามากขึ้นการวิจัยการพัฒนาสินค้าทางบริษัท NRF เนี่ยเขาก็มีสินค้าที่ดีมากมายอย่างเช่นตัวของการโงเนี่ยเป็นบริษัทแรกๆที่มีโอกาสได้ออกสินค้ามาทําตลาดเป็นนักวิจัยของมอขอนแก่นซึ่งมีประสบการณ์เรียกว่าเป็นผู้ผลิตเจ้าใหญ่ๆ สินค้าก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็สินค้าที่ทางบริษัท NRF เนี่ยเขามีพาร์ทเนอร์อยู่ที่ต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวของโปรตีนหรือลายลดน้าหนักที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในอเมริกาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาจําหน่ายผ่านช่องทางของเครือข่ายสมาชิกอินดีมได้การเติบโตก็จะเป็นเน้นหลักๆนี้ื่องของสินค้าแล้วก็ระบบการพัฒนา แล้วก็ส่งต่อครับความสำเร็จของสมาชิกเนี่ยคะ่ะจะง่ายขึ้นอย่างไรเรามีพาร์ทเนอร์ทั้งมหาชนแล้วก็บริษัทที่เป็นที่รู้จักเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาร่วมทั้งเงินทุนทั้งสินค้าทั้งการตลาดต่างๆเนี่ยผมคิดว่าการที่เราเป็นบริษัทน้องใหม่ที่มีพี่ๆเป็นบริษัทที่ดีอยู่แล้วหลายๆบริษัทเนี่ยเราก็เป็นน้องใหม่ที่มีความน่าเชื่อถือพอเป็นมหาชนเนี่ยการขยับในแต่ละอย่างของเขาเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ความเชื่อใจที่ค่อนข้างสูงเราโชคดีมากๆที่มีพี่ก้องเข้ามา ทำให้เพื่อนๆนทางธุรกิจเนี่ยตกเท้าเข้ามาร่วมมือกับเราเป็นพาร์ทเนอร์กับเราทําให้สมาชิกจะรทำงานง่ายขึ้นในการที่จะออกไปประชาสัมพันธ์หรือออกไปสปอนเซอร์รวมถึงผู้นําหลากหลายนะครับที่สนใจของเราเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาด้วยตัวของพาร์ทเนอร์ของเรานี่แหละครับในเรื่องของสินค้าก็จะง่ายขึ้นเราก็จะค่อยๆขยายรายไปเรื่อยๆแต่ด้วยเรื่องของสถานการณ์วิกฤตมันทําให้มีข้อจํากัดบางอย่างเราอาจจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ดีแล้วก็ได้เร็วกว่า เรามีเพื่อนเยอะมากเลยเรามีพาร์ทเนอร์เรามีคนที่เข้ามาจอยทําให้การโก o ของธุรกิจเนี่ยง่ายขึ้นในทุกๆด้านเลยทั้งด้านของการสื่อ marketing ทั้งด้านของสินค้าทั้งด้านของระบบทั้งด้านของโค้ชที่จะเข้ามาช่วยนะครับรวมถึงเขาเรียกว่าความมั่นใจว่าที่จะเข้ามาจอยกับธุรกิจที่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดมาแค่3ปีเนี่ยแต่เราก็มียอดขายที่พัฒนาแล้วก็มีระบบต่างๆที่พัฒนาทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์เลยก็ว่าได้ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆผมผมด้วยนะฮะทั้งทางพี่ก้องพี่โจ้พ เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆทั้งหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านของสมาชิกด้วยครับผมคุณโอ้มพูดถึงแพลตฟอร์มพันล้าน่อยครับพันล้านจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นเกตเวย์พอสมัครเข้ามาในธุรกิจอินเดียมเนี่ยเราสามารถที่จะทําธุรกิจได้หลากหลายประเภทพร้อมกันในการสมรัครเพียงแค่ครั้งเดียวให้สมัครเข้ามาครับเป็นสมาชิกอินเดียมเนี่ยก็จะได้เป็นสมาชิกพันล้านไปโดยปริยายแล้วก็มีเงินขวัญถูกให้คนละยี่สิบบาทแต่ละท่านเนี่ยก็ไปช้อปปิ้งนะครับในในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาใช้กันอยู่แล้วอยู่บ้านช้ปนะอปนปนิ้ หรือว่าจะเป็นพอยต์ก็ตามนะครับซึ่งพอยต์ก็เอามาทาประโยชน์ได้อีกเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นในตัวของโทเค็นมีพาร์ทเนอร์ของเราที่เป็นมหาชนอีกบริษัทหนึ่งที่จะเข้ามาจอยกับเราเรียกได้ว่า3ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราจะมีเรื่องราวของการพัฒนานในทุกๆรูปแบบหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพันล้านพอพันล้านเกิดขึ้นมาเราก็จะพัฒนานขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นหน้าที่หลักของทางพี่โจที่เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของเราพันล้านก็จะเน้นเป็นตลาดของคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์เพิ่มเข้ามาในอนาคตก็จะมีแพลตฟอร์มมมเกกิดขึ้นออีปรระาณ23แพฟ์ ครับซึ่งจะขยายตลาดออกไปได้มากมายจากการที่เราโฟกัสในการทํางานที่อินดีนที่เดียวมาที่นัน,นี่กันบ้างเนาะถึงระบบฝึกอบรมค่ะระบบฝึกอบรมที่เราเตรียมหลังจากนี้ครับอินดีนซิสเต็มเนี่ยจริงๆแล้วมีมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าเรามุ่งเน้นที่จะรักษาแล้วก็พัฒนาคนซึ่งต้องบอกเลยคะ่ะว่าจุดเด่นของคนอินดีนเนี่ยก็คือสามารถทาได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์อยู่แล้วตอนนี้เราก็ ได้สร้างในส่วนของผู้นำนะคะก็มีผู้นำแบบหลากหลายคนซึ่งตอนนี้ก็เริ่มกระจายไปหลายประเทศแล้วด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมาก,มากตัวระบบตัวนี้มันไม่ได้เวิร์กแคใ่ในประเทศไทยแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทํางานกับคนไทยในต่างแดนให้เขาสามารถออกไปขยายแล้วก็รักษาแล้วก็พัฒนาคนอง่ตัวยตัวระบบก็ยังไม่หยุดพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการให้ m i n d s e t แล้วก็ s k i l เ set อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะแบ็กเอ้าออกไปค่ะในเรื่องของระบบตอนนี้อินดีมเนี่ยเป็นโอกาสให้กับใครคะเป็นโอกาสอย่างไรคะอินดีมเป็นโอกาสให้กับทุกคนทุกคนที่มีความสนใจและต้องการจะเปิดโอกาสให้ตัวเองและต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นที่จะก้าวหน้าอยากได้ความมั่นคงและปลอดภัยในชีวิตมีกระเป๋าที่2ที่3เพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้ก็คือเปิดโอกาสครบค่ะเราตั้งเป้าตั้งแต่แรกเราว่าเป็นไปได้ไหมอินดีมซเป็นแบรนด์ของคนไทยเนี่ย จะเป็นโลบอลแบรนด์เป็นบริษัทเนี่ยที่สามารถไปนอกจากประเทศผ่านการส่งตอ่อผ่านโดนแทนสมาชิกต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่เราทําสิ่งที่เราก้าวต่อไปก็คือว่าตอนนี้เราก็จดบริษัทที่ตามประเทศเป็นประเทศที่หนึ่ง <c oughs> ก็คือประเทศกัมพูชาก็เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เจรจาที่จะไปตั้งฟูลฟิลเมนท์ที่เยอรมันก็อยู่ในรถแหนแผนที่เราตั้งใจที่จะทาต่อไปเรื่อยๆถอามีโอกาสเราจะขออนุญาตมารายงานให้ฟังว่าตลาด เ็ได,ได้เลยค่ะแล้เดี๋ยวคราวหน้านะคะจะต้องขออนุญาตมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้นะคะจะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้บริหารทั้ง3ท่านมากเลยนะคะคุณก้องคุณอมแล้วก็คุณนันนี่นะคะเดี๋ยวมีโอกาสได้ยังไงรบกวนเวลาใหม่นะคะขอบคุณมากนะะขอบคุณมากนะคะค,ค่ะ